จะเดินทางไปไหนครับพี่เสือ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะคะ การใส่เสียงเพลง เพลงอย่างกับบลูนะคะในต่างซื้อเพลง
ในตั้งมือนี้เหรอ
แน่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้อยู่ในห้องอัดแล้วนะคะ ซื้อเพลงว่ายังดีว่าไอ้ป๊อป
เดี๋ยวเขาแต่งเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาคิดให้
ปาน้ำตา
เดี๋ยวเขาคิดให้
มีเด็กดื้อนะคะทุกคน อะไรเขาจะอัดเพลง เขาจะอัดเพลง
เขาก็ที่ตีกลองให้ด้วย
ไม่ใช่
เพลงนี้เดี๋ยวดนตรีเดี๋ยวเขาใส่เอง
ออกไป อย่ามาตีกองน้ำใส่งามงามละตุ้มตาตุ้มตันตุ้มแต่เตนละตุ้มตาตุ้มตันตุ้มแต่เตนละตุ้มตาตุ้มตันละขอเชิญมาใส่พวนรู้หน้าไม่รู้ใจกันเขาไปสัมพันธ์ผู้หญิงคนอื่นหลอกน้องให้รอรักเราไร้ความยั่งยืนเหมือนหลับแล้วก็มาตื่นต้องมากลืนน้ำตา